โรงเรียนวัดหัวควน สถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง
พระบรมราโชวาทมีหลายด้าน บางด้านแนะนำหลักการประกอบอาชีพ ครูเป็นอาชีพหนึ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานข้อคิด เพราะเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาที่ช่วยพัฒนาความรู้ความคิดคุณธรรม และครูมีส่วนอย่างมากในการอบรมสั่งสอนศิษย์
ในทางปฏิบัติ ควรจะต้องถือเป็นหน้าที่ ที่จะต้องพยายามหยิบยกวิชาการนั้น ขึ้นมาพิจารณาใช้ ให้ถูกต้อง เหมาะสมแก่งาน
ครูจิรัตน์วัย หกสิบ ปี ทุ่มเทกว่าครึ่งชีวิตสอนนักเรียนให้เป็นคนเก่งและคนดี มีแรงบันดาลใจจากการได้รับทุนภูมิพล ให้เด็กยากจนมีโอกาสเรียนหนังสือ จึงอยากตอบแทนแผ่นดินเกิด บุกเบิกการเรียน ไอ ซี ที ให้เด็กก้าวทันเทคโนโลยี จากนักเรียนทุนวันนั้น สู่รางวัลครูสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปีนี้ เพราะยึดพระบรมราโชวาทมาตลอดชีวิต
วัตถุประสงค์ของการจัดการศึกษา ท่านไม่ได้บอกว่าเด็กจะต้องเก่งต้องเป็นเลิศต้องไปเรียนต่อในที่ดีๆเปล่าเลยพระองค์ท่านต้องการให้การจัดการศึกษาเนี่ยเป็นการจัดการเพื่อให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยมีอาชีพ ให้เป็นคนดีของสังคมให้รู้จักการดำรงชีวิตที่ดีแล้วสุดท้ายย้อนกลับมาสร้างคุณประโยชน์ต่อแผ่นดินตามฐานะผมชอบคำสุดท้ายเลยคือตอบแทนบุญคุณตามฐานะเพราะเด็กบางคนเนี่ยเขามีแค่นั้นน่ะจะให้เขาทำอะไรได้มากๆล่ะ
นอกจากนี้ทรงให้ความสำคัญกับเกษตรกร มีพระราชประสงค์จะพัฒนาให้มีคุณภาพชีวิตที่เท่าเทียมกับอาชีพอื่นๆ จึงมีพระราชดำริเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง การพออยู่พอกินเพื่อความสุขที่แท้จริง ครูทองเหมาะวัย เจ็ดสิบเก้า ปี เคยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนเกือบ สี่สิบ นาที ทรงพระราชทานแนวทางการทำนาให้จนสามารถแปลเปลี่ยนชีวิตเกษตรกรที่ยากจน ให้มีกินมีใช้ มีอาชีพที่ยั่งยืน ทั้งยังได้ถ่ายทอดปรัชญาของพ่อหลวงสู่ลูกหลาน
ทำอะไรก็ช่าง ลงทุนให้ต่ำ ถ้าลงทุนสูงมันจะเอากำไรใช่ไหมล่ะ ถ้าใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ผมว่า มันจะมีกินมีใช้ ท่านก็ตบท้ายมาว่า ให้ไปสอนคนอื่นด้วย ก็สอนมาเลย
พระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสต่างๆ แสดงถึงพระอัจฉริยภาพและน้ำพระราชหฤทัยที่มีต่อประชาชน
พระราชปณิธานในหลวงรัชกาลที่สิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้แก่ข้าราชบริพารในพระองค์ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่า ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยแนวทางสายกลาง สามห่วง สองเงื่อนไข โรงเรียนวัดหัวควน ขอยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมิน สถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง นายเรืองศักดิ์ครูอ้น นายโชคดีมุสิกสัง และนายใหม่พลเพชร โดยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดหัวควน ตั้งอยู่เลขที่ สามสี่เจ็ด หมู่ที่ สาม ตำบลดอนประดู่ อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน และมีผู้บริหาร หนึ่ง คน ครู สิบสอง คน ผลการดำเนินงาน ห้า ด้าน ด้านที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่สาม ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านที่สี่ ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา และด้านที่ห้า ผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง นโยบาย มีนโยบายน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในสถานศึกษา และบูรณาการในแผนปฏิบัติงานประจำปี ดำเนินการตามนโยบายและแผนปฏิบัติงานประจำปี ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในสถานศึกษา โดยกำหนดวิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน เป็นคนดีมีคุณธรรม น้อมนำวิถีพุทธสู่เศรษฐกิจพอเพียง จัดระบบการดูแลช่วยเหลือของนักเรียนให้มีคุณภาพ สร้างพลเมืองให้มีความรู้ความเข้าใจ และมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาสู่มาตรฐานวิชาชีพ การจัดการศึกษาเชิงระบบ มีประสิทธิภาพและทันสมัย ภายใต้การมีส่วนร่วมของชุมชน ติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายและแผนปฏิบัติการประจำปี และนำผลการติดตามมาพัฒนา นโยบาย แผนงาน โครงการ กิจกรรมขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา สอง วิชาการ มีแผนงานโครงการและกิจกรรม ด้านวิชาการที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนรู้ ดำเนินการตามแผนงาน โครงการ กิจกรรม ด้านวิชาการที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนรู้ และมีการติดตามผล รวมถึงการนำผลการติดตามไปพัฒนา กิจกรรมต่างๆ ด้านแผนงาน โครงการ กิจกรรมวิชาการที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนรู้ สาม งบประมาณ มีการวางแผนการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการดำเนินงานตามแผน ติดตามผลการดำเนินงานของแผนงบประมาณ และนำผลการติดตามไปพัฒนาและปรับปรุงการบริหารจัดการงบประมาณตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สี่ การบริหารทั่วไป บริหารจากอาคารสถานที่ และแหล่งการจัดการเรียนรู้ภายในสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประชาสัมพันธ์ชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน สอง ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลการนำหน่วยการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการศึกษาวิเคราะห์ วิจัย เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโรงเรียนวัดหัวควนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งประถมศึกษาและปฐมวัย และจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น ข่าวเชียงพัทลุง สอง การบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่กิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนวัดหัวควนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งแผนที่จัดทำขึ้นได้มีคุณภาพ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้มีการวิเคราะห์หน่วยการเรียนรู้ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมลูกเสือ ชุมนุม และกิจกรรมแนะแนว สาม สื่อและแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนวัดหัวควนได้จัดหา ผลิตใช้ และเผยแพร่สื่อการเรียนรู้ที่บูรณาการ เศรษฐกิจพอเพียง จัดทำ พัฒนาและเผยแพร่แหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษา และใช้แหล่งการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน สี่ การวัดและการประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในการจัดการเรียนรู้ และมีการใช้เครื่องมือการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และสอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีป้ายนิเทศ แสดงผลงานนักเรียน รายงานผลการประเมินผล แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ผลงานของนักเรียน และแบบทดสอบความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง มีการรายงานผลการประเมิน และการนำมาปรับปรุงพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดแสดงเผยแพร่ประกวด แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลงานของผู้เรียนที่เกิดจากการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ สาม ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือ มีงานแนะแนว เพื่อสนับสนุนการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมแนะแนวให้ผู้เรียนได้รู้จักวางแผนชีวิตของตนเอง มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้ผู้เรียนสามารถแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองได้ อย่างสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีแผนการจัดกิจกรรมแนะแนว และกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อ มีระบบปัจจัยพื้นฐานยากจน ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียน ดี เอ็ม ซี ระบบบริหารจัดการข้อมูลโรงเรียนเรียนรวม กิจกรรมการเยี่ยมบ้าน ติดตามเด็ก กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมวันสำคัญของไทย การประชุมผู้ปกครอง การอบรมหน้าเสาธง และการอบรมนักเรียนในตอนเที่ยง มีการติดตามผลการจัดกิจกรรมแนะแนว และการนำผลไปใช้ในการพัฒนากิจกรรมแนะแนว และระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง กิจกรรมนักเรียน มีแผนงานโครงการที่ส่งเสริมกิจกรรมนักเรียนเพื่อให้ผู้เรียนอยู่อย่างพอเพียง จัดกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี หรือบำเพ็ญประโยชน์ที่สอดคล้องกับหลักเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งชุมนุมชมรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังมีการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามผลการจัดกิจกรรมผู้เรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำผลการติดตามมาใช้ปรับปรุงพัฒนากิจกรรมนักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
รักออกกำลังกายคือจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้ กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี
สาม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ มีกิจกรรมเพื่อสังคมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสามีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาสถานศึกษาและชุมชน ด้านเศรษฐกิจหรือสังคม หรือสิ่งแวดล้อมหรือวัฒนธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการติดตามผลการดำเนินกิจกรรม และการนำผลการติดตามมาปรับปรุง พัฒนา และการดำเนินการกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ของผู้เรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยกิจกรรมมีการทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ บ้านวัดโรงเรียน กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา สี่ ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา หนึ่ง การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนวัดหัวควน มีแผนงานโครงการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมการประชุมอบรมสัมมนาศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อส่งเสริมการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติภารกิจหน้าที่ ส่งเสริมให้บุคลากรแสวงหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิต และปฏิบัติภารกิจหน้าที่ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แก่บุคลากรของสถานศึกษา สอง การติดตามและขยายผล มีการติดตามผลการดำเนินงานโครงการ กิจกรรมพัฒนาบุคลากรเพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิต และปฏิบัติภารกิจหน้าที่ตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียง นำผลการติดตามมาปรับปรุง พัฒนาการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้ดำเนินชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการขยายผลและเผยแพร่ผลการดำเนินชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้า ผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ หนึ่ง สถานศึกษา คุณลักษณะของสถานศึกษา โรงเรียนวัดหัวควน มีภูมิทัศน์ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีบรรยากาศในการทำงานร่วมกันของบุคลากรในสถานศึกษา และกิจกรรมที่มีส่วนร่วมกับชุมชน สอง ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีคุณลักษณะของผู้บริหารสถานศึกษาพอเพียง สาม บุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรของโรงเรียนวัดหัวควน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรมีการจัดทรัพยากรและการดำเนินชีวิต ด้านเศรษฐกิจพอเพียง อย่างสอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม และบุคลากรรู้จักใช้และจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ บุคลากรดำเนินชีวิตอย่างมีฐานรากทางวัฒนธรรม และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมจากกระแสโลกาภิวัตน์ สี่ ผู้เรียน ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้หลักเศรษฐกิจพอเพียงของแต่ละระดับชั้นปีการศึกษา ผู้เรียนปฏิบัติตนให้ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุ เศรษฐกิจ ด้านสังคม การเปลี่ยนแปลงในด้านสิ่งแวดล้อม และด้านวัฒนธรรม โรงเรียนวัดหัวควน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณครับ